คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้การดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังเป็นอย่างไรบ้างคะ การระบาดของโควิด -19 ยังมีการแพร่เชื้ออย่างต่อเนื่องหลายระลอกนะคะ แน่นอนค่ะ ย่อมทำให้เกิดความกลัวความวิตกกังวล กับประชาชนทั่วโลกและพวกเราชาวไทยเช่นกันค่ะ ที่ได้รับผลกระทบครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้คนจำนวนมากดำเนินชีวิตกันแบบไม่มีความสุข มีความกังวลจากการติดโรคและความกังวลจากผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมที่จะตามมา แต่อย่างไรก็ตาม ให้เราบอกกับตัวเราเองว่า ในปัญหานั้นมีพระพรซ่อนอยู่ค่ะ หลังฝนตกฟ้าย่อมสดใสเสมอค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราประคับประคองดูแลรักษาตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อย่างน้อยก็อย่าให้ติดเชื้อนะคะ เพราะสภาพเศรษฐกิจการงานการเงินก็มีปัญหาอยู่แล้ว อย่าให้สุขภาพร่างกายต้องมีปัญหาตามไปด้วยค่ะ อดทนกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ ขอพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นที่กำบังที่เข้มแข็งให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พระองค์จะทรงอยู่เคียงข้างและไม่ละทิ้งคุณผู้ฟังสักคนเลยค่ะ ให้เรามั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์ค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ